สวัสดีครับ สวัสดีครับแฟนคลับ FC ผู้ที่กดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ในช่องเสี่ยบี้ครับ บัดนี้ทีมเอ็กตาแต่งหน้าได้บัดนี้ ทีมเอ็กตาแต่งหน้าแล้ว คนน่ะเอ็กตรา
ทีมนางรำค่ะ
อันนี้นางรำเหรอ โอ้อันนี้เอ็กตรา ครับ <laughs> เริ่มเข้านาตัวนี้ เริ่มเข้านาแล้วเริ่มเข้านาแล้ว แสดงว่าแต่งหน้าแล้วแรงได้มั้ย ฮะ เอาแล้วแรงเลย
ผมดำได้พี่ไป
ก็ไม่ได้ขาวขอบไปเอาได้ขาวหลอดไม่เอาไม่ไปกัดไม่รู้อะไร ยิงเนี่ย
มีไม่หน่อยกับประวัตินี่ล่ะ
เดี๋ยวให้ลงคลิปก่อน เดี๋ยวจะให้เบิ้ง
แม่ไม่ได้กินเพราะว่า
เอา เป็นยังไงหัว
หลอดได้ขาวมัน
ก็เลยอุ้งยิงเลย เพราะประวัติมาหลอดแล้ว
มันจะไม่ได้ถูกไปจับกัดกับมัน
ประวันเมืองอันนี้
เอาเนี่ยแบบ
ประวันเมืองอันนี้
แย่งกัน
อย่าง
ผู้ใดประวัติน่ะ
มันผู้ซิกตาเดียวบนหยาดเนาะ
อย่างอ่ะ งูสิงตาเดียว
งูตาบอด
งูพิการเจีย
น้ำประวัติน้องหูดี
งูตาเดียว
ซิกตาเดียว เอา ใจน้องหูอีกน่ะ
จักเป็นหูหูได้เป็นหัวหลอดน้ำเขา เฮ้ย
งูตาบอดข้างนึง
ประวันประวัน ประวัน
ประวัติมาเบิ่งนี่
เบิ้งเบิ้งเบิ้งไง
นี่อย่าง
เอาคืนเลยแม่ ประวัติมาทันคืนเลยค่ะ
ล้างไปแล้ว
ประวันเมืองอันนี้ ประวัน
ของคือที่เรา
มันไป
นี่อย่าง
พ่อฮะพ่อขึ้นหลาบ่
พ่อคือนั่น
งูมันตาบอดข้างนึงงูสิกตาเดียว
ถ้าขึ้นหลาเสียงว่าลามกมากเลย
โอ้ย เนี่ย พิเศษนี่ยังเนาะ
เอาพอขึ้นหลาบ่วันนี้
เราคือฝึกดิ เราหัวเลี้ยวอ่ะ หลานหัวเลี้ยวอ่ะ
ฮะขัดขึ้นหลาเนี่ยเป็นไง
เอา
พ่อตดกันเลย
ไม่หน่อยเบิ่งเอาเด้อ
แม่หนูมาจากหัว
<laughs>
ดูว่าเข้าหัว
ย้อนคำเดียวได้ของโคการเนี่ยนี่ย้อนคำเดียว
ลาคือตะกุนมันเป็นอีหยังแล้วอะอ๋อล่ะก็เลยคืดได้เนาะพอแกก็เลยถ่วงแล้วก็เลยคืดได้
คือได้เราเป็นยังไงเนี่ย
คือได้ปะ
พ่อขึ้นขึ้นลาบ่เอา
อ๋อกันคือขึ้นหลาคนลามกได้เลย
พ่อขึ้นขึ้นลาบ่เอา
เอาทำประวัติด้วยอย่าง
แจ้งไง
ประมาณอย่าง
วันเมื่อคืนเลยคุณอ่ะ
เอาประวัติแล้วเป็นอย่างสูง เอางูสิงตาเดียวเห็นแล้วหมดอ่ะ ประมาณ
วันมันไปแล้ว
ไปแล้วไปแล้ว
แล้วอย่างงูตัวแข็งมาได้เนี่ย
เฮ้ยบ่แม่นแล้วช็อก
แล้วเราหาย
บอกตัวเย็น
เอาอีนี้ได้หน่อยต้องหายอีนี้ได้หน่อย
เอาเอิ้น1669เลย
เราย่านให้เลย
เอา
เอาต้องหายอีแม่
เอาประวัติเอา
ต้องหายอี
หน่อยตัวเห็นประวัติแห่ง
เออโอ้ย
ต้องหยาดนี่อย่าง
แล้วอย่างงูเนาะ
ต้องหายอีแม่
บ่
ต้องหาย
เรายาก
เอา
ย่านเนาะ
เออ
เอา
น้ำตาตกเลยบัดนี้ปาวาน
ต้องหยาดงูบ่
อย่างงูกันนี่เนี่ย
เอา
ตาเดียวพอ
จะไปหาหยอกเขาเรื่องบัตร
ปาวานครับ โอ้ย
กัดลิงมาก็เลยเอาให้เราเบิ่ง
แล้วเดี๋ยวเห็นพอดี
ว่าเราสั่นว่าเราสั่น
อยากงู
เออ
ย่านย่าน
เราหยาด
งูกันลิง
เอ้า
ไปประวัติเนี่ย
เป้จังไหนยังผมดำแล้ววันนี้
ก็ยังว่าผมสีผมดำ
ไปแล้วนั่นบ่มีแล้วนั่น
โอ้
เอาเราหยาด
เราย่านฝังใจแสดงว่าฝังใจหน่อย
เป็นอย่าง
พี่ย่านแมวนี่ล่ะ
เอ้า
คนมันต้องแมวนี่
จากอุ้งอิงหัวเราะอยู่ดีบัดนี้ปาวานห้องไห้บัดนี้ โอ้
เอกแม่
ปานนันตีสู้ชาวบ้านปานนันตี ปากน้ำกันเพิ่นเนี่ย
ไม่ใช่มีบ่ตาย
เลือดใจลิงไปหยัง
ผู้ใด
ฮะลิงกับงูเบิ้งนี่มาเบิ้งเอาที่รักให้เนี่ย
เอกนี่มาเบิ่งนี่ของอ้ายนี่
มีบ่แล้วเป็นคนถาม
บ่บ่ทันได้เบิ่ง
เอาเอาเอา
เนี่ย
อย่าหันไปเลยอย่าหันไปอีกเลย
ผู้หญิงอย่าเบิ่ง
เอา
เห็น
โอ้ย TikTok เฮ็ดเป็นเรียนเนาะ
มันคือเห็นว่าเขาไม่ได้สังเกตนะ เอา
เอารัตนาพรหัวอย่าง
โอ้เขาจะเฮ็ดอีหยังอะ
สร้างดีกีตาร์
เสียงหัว
ว่าที่สามมึงมาเอาอย่างดีดนะ
เสียงเหม็น
เอางูสิง
พอใจขักเนาะ
อุ้ย
แยงตรงแรงตรงแรงอยู่
หัวนี่เขาไป
หัวมันเลย
ยังไม่แกงตรงไหนตรงไหน
หัวสั่ง
ก็ใส่ไม่แกงอย่างเป็นทำใส่ เดี๋ยวเขาจะรอดีกว่าเอาแกงตรงนั้นตรงนั้นแกงแต่ทำแล้วเราแกง
หางมันแหม
มันเอาอันนั้นดีดกีตาร์
หางมันเอาหางดีดกีตาร์
ไม่กันอย่าง
เอาหางมันบอก
เออ
เอาไปกันได้
เอาของกันให้บางที่ไหน
เจ็บยาวเลย
อันนี้จะได้
หางกันเลยไม่อยู่กลางยังสั่นโอ้ย
หัวคนอยู่เลย
เออ บ่นกับมันยังมาดี
เนี่ยมันเปิดเห็นแล้วเด้งขึ้นมาอีกแล้วนะ
นี่
นั่นน่ะที่ไปแกล้งเขาอ่ะ
เมียวเมียวใส่ดีเลย
โจ้
แล้วให้เปิดลูกเมียวใส่ดีเลย
มันเป็นตะยานงูมันเป็นตะยานแมว
เดี๋ยวเรา
เดี๋ยวสีเหลืองงูก็แมวหรอกยิ้มกัน
ไปจะหนีไปไกล
เพราะว่าเจ้าอย่างลีเจ้าจนไห่เนาะ
ออกมาจากหูพอดีมันไม่โจกกว่าตาลิง มันกับเป็นตาญาณอีลิ
เออ
ๆกับคอยไปหน้าไปพองูขอยเศร้าไปหน้าเลย
บอก
มีเรื่องเอียงมีเรื่องเอียงแต่น้อยฟังใจบ่นึงเลย
เห็นมันมีขามันยังเลย
ขี้กระเดียนบ่ได้จะอยู่ไม่ได้ ขี้กระเดียนกับบ่มีขาเนี่ย
มันมีขาได้ป่ะ
ไปที่บ่
นอนแล้วก็ยากนอนแล้วก็ยากนอนตัวเขียวเนี่ย
มีขาเลยเดียว
ย่านสิ่งที่บ่มีขา
เออ
โอ้ย
งูสิง
เดี๋ยวมันงูสิงตาเดียวคือประหยัด
เอา
มันก็บ่มีขามีแต่ไข่
เริ่ม
เพราะมันไข่มันออกลูกมันไข่ด้วยลูก
เออ
งูสิงตาเดียวน่ะ
ไม่ใช่
พ่อย่านดราม่าพ่อบอกเขาเห็น
พ่อเราพี่น้องพ่อกันที่นาแต่มันงูสิงตาเดียวกัน
เอาว่าไว้แค่นี้ครับพี่น้องครับ
อยู่ใส่ล่ะ
กดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์
เขาบอกเป็นไทยในที่ของเรา
ขอบคุณทุกยอดกด Subscribe นะครับ ขอบคุณทุกยอดไลค์และยอดแชร์ กดกระดิ่งติดตามคอนเทนต์ดีๆเรื่องราวดีๆ ทางช่องซีบีท้ายคลิปครับ มีคลิปดีๆ ครับ นี่เลยครับ คลิปดีๆ ที่จะนำเสนอแฟนคลับ FC อย่างต่อเนื่องครับ ฝากติดตามคลิปดีๆด้วยครับผม โอเคครับ สวัสดีครับ